ใครเป็นบ้าง ลบแอปที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องของเรา แต่ก็เหมือนมันไม่ออกอะ คือมันหน่วยความจำก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มันยังมีไฟล์ขยะที่ทิ้งอยู่ในเครื่องอยู่ มันไม่ออกหมด การที่เราจะลบแอปพลิเคชัน เรากดไปที่ตัวเขาแล้วถอนการติดตั้งเลย กดไปที่ตัวเขาแล้วก็ถอนการติดตั้งเลยแบบนี้ ไฟล์ขยะที่เราเคยใช้งานอยู่ มันยังอยู่นะคะ ฉะนั้นเราต้องเข้าไปลบข้างใน เพื่อถอนรากถอนโคนไฟล์ขยะ cache อะไรต่างๆ ข้อมูลต่างๆของแอปพลิเคชันนั้นจะถูกลบออกไปด้วย ฉะนั้นเครื่องของเราก็ยังจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ไปดูวิธีการเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆมาลบแอปพลิเคชันที่ยังตกค้างอยู่ คือถ้าเราถอนการติดตั้งของแอปต่างๆเนี่ย เราไม่ได้ถอนรากถอนโคนบางอย่างยังตกค้างอยู่ในเครื่องเรานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เครื่องของเราอืดและก็ช้าข้อมูลเต็มเกินไป มันไม่สามารถเอาออกได้ เราไม่รู้วิธีเราถอนไปอย่างเดียว บางทีเรากดแบบนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเราจะถอนแอปนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปที่แอปแอปหนึ่งนะคะ ในการติดตั้งเราจะถอนแอปนี้ละกัน เราจะถอนแอปนี้ เราจะถอนแอปนี้นะคะ แบบนี้แล้วเรากดลบหรือถอนออกแบบเนี้ย แบบนี้เลยอ่ะ มันไม่ออกหมดนะคะ เราจะต้องไปที่ตั้งค่านะคะ ของเครื่องโทรศัพท์เราตรงนี้ค่ะ ไปที่ตั้งค่า ไปที่ตั้งค่าแล้วเราก็ไปที่แอปนะคะ ไปที่แอปค่ะ เลื่อนไปค่อยๆเลื่อนไปนะคะ อ่านดูได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าอะไรที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้บ้างอะไรเงี้ย ไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปที่แอป เรากดไปที่แอปเลยค่ะ กดไป เรากดไปที่แอปใช่ไหม แล้วเราก็ไปจัดการแอปนะคะ พอเราเข้าไปจัดการแอปเนี่ย เราไปดูเลยว่าแอปพลิเคชันที่เราอยากถอนออกเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมีอยู่ตรงไหน มันมีข้อมูลอะไรบ้าง เราจะถอนรากถอนโคนเลยนะ เดี๋ยวดูก่อน เนื่องจากโทรศัพท์นี้เป็นโทรศัพท์ใหม่นะคะ ก็การทำงานแอปอะไรเงี้ย ยังไฟล์ขยะยังไม่เยอะ อันนี้ Candy Crush Sugar อันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนนะ ตัวนี้ อยากจะเอาออก เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาก่อนนะคะ Shopee Sim จะถอน อินเทอร์เน็ตระบบอุปกรณ์ของฉัน จะถอนอันนี้ค่ะ จะถอนอันนี้นะคะ ซึ่งเนื่องจากแอปนี้ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะคะ เราก็จะเข้าไปดูตรงนี้นะคะ เราจะปิดตรงนี้ค่ะ หยุดชั่วคราวนะคะ หยุดกิจกรรมแอปชั่วคราวหากไม่ได้ใช้งาน กดตรงนี้ลงไป พอเรากดตรงนี้ลงไปปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่การจัดเก็บข้อมูลค่ะ ข้างบน การใช้ข้อมูลและจัดเก็บข้อมูลนะคะ กดไปที่การใช้ข้อมูลอันนี้เขาจะโชว์ให้ดูว่ากดการใช้ข้อมูลไปเท่าไหร่ แล้วไปที่การจัดเก็บข้อมูล เราจะเห็นนะคะว่า อ๋อ เราเพิ่งใช้ไปแค่หน่วยความจำใน cache มีแค่นี้ เราจะลบหน่วยความจำที่ cache ก่อน กดไปข้างล่างนะคะ อันนี้เป็น Android แต่ละโทรศัพท์นะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราก็ลองสังเกตดูนะคะ ตรงที่ลบนะคะ เราจะล้าง cache ก่อน เราก็ตกลงที่ล้าง cache ล้าง cache แล้วสังเกตว่าอันนี้คือศูนย์แล้วใช่ไหม ออกไปหมดละ ทีนี้เราก็มาดูที่ใช้ข้อมูล กดลงไปค่ะ กดตรงนี้นะคะ ลบข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลแอปทั้งหมดรวมไปถึงไฟล์ตั้งค่าบัญชีฐานข้อมูลนะคะ และ cache จะถูกลบออกอย่างเป็นทางการ เราจะลบแอปนี้ไหม ถ้าลบออกนะคะ ข้อมูลจะถอนรากถอนโคนออกมาเลย เราตกลงค่ะ แอปนี้ก็จะถูกถอนออกนะคะ ถูกถอนออกจากเครื่องนะคะ เป็นการออกจากเครื่องนี้อย่างถาวร กดดู นี่คือวิธีการลบแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราไม่อยากใช้แล้ว และลบออกแบบข้อมูลขยะไฟล์ต่างๆ ถอนรากถอนโคนออกหมดเลย ทำให้โทรศัพท์ของเรามีพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ 1 คอมเมนต์ 1 แชร์เป็นกำลังใจให้หัวใจฟูๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ